สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ EP 799 ค่ะ ประจำเย็นวันศุกร์ที่ 20 ค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2569 นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องค่ะ พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดค่ะ 1 ชุดวันนี้น้องมี 25 รายการนะคะ พี่ๆค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทจ้ะ 200 บาททุกรายการเลยนะคะ พี่ๆค่ะ ชอบถูกใจรายการไหนค่ะ สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีค่ะพี่ๆค่ะ 084 ค่ะ 7211933 จะส่งฟรีค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปค่ะพี่ๆค่ะ น้องฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ 1 วันมาเจอพี่ๆ2รอบนะคะ รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ รายการที่1จากของเย็นวันศุกร์นะคะ สมเด็จเก่าจ้ะ สมเด็จเก่ารายการที่1นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่2ค่ะ รายการที่2เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ เป็นเหรียญวงกลมใหญ่นะคะ ด้านหน้ามีรอยจานยันค่ะ หลวงปู่โต๊ะปี 2512 นะคะ หลังก็ยันแบบนี้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่3ค่ะ รายการที่3เป็นสมเด็จเก่าจ้ะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อออกสีเหลืองๆจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่4ค่ะ รายการที่4เป็นเหรียญวงกลมใหญ่ค่ะ เป็นวงกลมกงจักรนะคะ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ค่ะ ด้านหลังเป็นพระเจดีย์นะคะ ปี 2505 ค่ะ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่5ค่ะ รายการที่5หลวงพ่อจาดค่ะ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะคะ เป็นเหรียญบัวคว่ำนะคะ หลวงพ่อจาดค่ะ ด้านหลังเป็นพระปิดตานะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่6ค่ะ รายการที่6พระรอดจ้ะ พระรอดพิมพ์2หน้านะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่7ค่ะรายการที่7เป็นสมเด็จพุทธกวักจ้ะ ของพระอาจารย์สุพจน์วัดระฆังนะคะ สมเด็จพุทธกวักจ้ะรายการที่7ค่ะพี่ขา ต่อไปเป็นรายการที่8นะคะรายการที่8เป็นเหรียญปู่เจ้าศรีสุทโธนคราชนะคะ ด้านหน้ามีรอยจานยันนะคะ มีต่อโค้ดค่ะ ต่อโค้ดบนล่างเลยนะคะเป็นเหรียญรุ่นแรกจ้ะ มาจากคำชะโนดนะคะอุดรธานีจ้ะ เหรียญปู่เจ้าศรีสุทโธนคราชนะคะรายการที่8ค่ะต่อไปเป็นรายการที่9นะคะรายการที่9เป็นพระกริ่งคลองตะเคียนจ้ะ วัดประดู่ทรงธรรมนะคะ หลังมีรอยจานยันแบบนี้เลยจ้ะ รายการที่9นะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่10ค่ะรายการที่10หลวงพ่อมุมจ้ะหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอเหนือนะคะ ปี 2517 ค่ะ หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอเหนือจ้ะรายการที่10ต่อไปเป็นรายการที่11ค่ะ11หลวงปู่ทวดทะเลซุงนะคะเพิ่งได้มาใหม่นะคะเหรียญนี้ ปี 2508 จ้ะ หลวงปู่ทวดทะเลซุงค่ะรายการที่11ต่อไปเป็นรายการที่12นะคะ12พระซุ้มกอค่ะมีเลี่ยมเก็บขอบโบราณนะคะ รายการที่12ต่อไปเป็นรายการที่13นะคะ13หลวงเป็นเหรียญป่าตาลหลวงปู่แพ้ววัดรางหมันนะคะ หลวงปู่แพ้ววัดรางหมันจ้ะ จังหวัดนครปฐมนะคะปี 2554 ค่ะ เหรียญป่าตาลหลวงปู่แพ้วจะมีต่อโค้ดผอพึ่งนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่14ค่ะ14เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะคะ ปี 2508 จ้ะเป็นเหรียญที่ระลึกในงานฝังลูกนิมิตนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่15ค่ะ15พระ นางพญานะคะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ พระนางพญารายการที่15ต่อไปเป็นรายการที่16นะคะ16เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดจ้ะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดฐานบัว2ชั้นนะคะ รายการที่16ต่อไปเป็นรายการที่17นะคะ17เป็นพระขุนแผนพิมพ์ใบพุทราจ้ะ พระขุนแผนพิมพ์ใบพุทราเนื้อชินนะคะ รายการที่17ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่18นะคะ18พระปิดตาหลวงพ่อครนวัดบางแสะนะคะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานจ้ะ มีลงรักปิดทองนะคะด้านหน้าจ้ะ หน้าหลังเลยนะคะด้านหลังมีรอยจานยันนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อครนวัดบางแสะนะคะรายการที่18ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่19นะคะ19พระขุนแผนชมตลาดค่ะของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะรายการที่19จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่20นะคะ20เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินจ้ะวัดบางคลานนะคะรายการที่20ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่21นะคะ21เป็นลิงหล่อของหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะ ลิงหล่อโบราณจ้ะ รายการที่21ต่อไปเป็นรายการที่22ค่ะ22เป็นแหวนเนื้อทองเหลืองลงยาค่ะของหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ ด้านในมี จานยันแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่ดู่วัดสแกจ้ะแหวนเนื้อทองเหลืองลงยานะคะ ต่อไปเป็นรายการที่23ค่ะ23เป็นพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะ พระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ รายการที่23ต่อไปเป็นรายการที่24ค่ะ24เป็นพระพุทธ25ศตวรรษนะคะเป็นเนื้อตะกั่วจ้ะเป็นเนื้อชินตะกั่วนะคะ พระ25ศตวรรษจ้ะ รายการที่24นะคะ200บาทจ้ะ200บาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่25ค่ะ25เป็นพระท่ากระดานค่ะ เนื้อชินสนิมแดงนะคะ พระท่ากระดานรายการที่25นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่25รายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะ300บาทจ้ะ300บาทอุ้ย200บาทค่ะพี่ๆค่ะโทษทีค่ะ200บาทจ้ะ200บาททุกรายการเลยนะคะถ้ารับ2รายการน้องสุภาลดให้เหลือ300บาทนะคะ โอเคค่ะครบแล้วจ้ะทั้ง25รายการนะคะพี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์084ค่ะ 7211933นะคะย้ำเบอร์กันอีกทีค่ะพี่ๆค่ะ084ค่ะ7211933จ้ะสำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ